สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้า 107 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.5 เล่ม 1 อยู่กันในบทที่ 2 เรื่องของทศนิยม และหัวข้อที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันในวันนี้ อยู่ในหัวข้อของทศนิยมกับการวัดนะคะ และในแบบฝึกหัดที่แล้วในหน้า 106 เราทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน่วย แต่เป็นการเปลี่ยนหน่วยความยาวจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อย แต่สำหรับแบบฝึกหัดหน้า 107 นี้จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยของความยาวจากหน่วยย่อยให้เป็นหน่วยใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดในแต่ละข้อพร้อมกันตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยมีกระดาษทดขึ้นมาแล้วเนาะขอทดตรงนี้แล้วกันนะคะ ข้อที่ 1 เหล็กเส้นยาว2เมตร60เซนติเมตรคิดเป็นกี่เมตร โจทย์ถามเป็นกี่เมตรและตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่าคือประมาณ2เมตรเนาะแสดงว่าข้อนี้ที่เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยคือตัว60เซนติเมตรตรงนี้ให้เป็นหน่วยเมตรนะคะซึ่งจาก1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรดังนั้นเราก็จะมาจัดการ60เซนติเมตร ให้เป็น เมตรโดยการนำ60มาหารด้วย100เพราะว่าเซนติเมตรนั้นเป็นหน่วยย่อยเนาะและเมตรนั้นเป็นหน่วยใหญ่วิธีการเปลี่ยนจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่เราก็จะนำไปหารนะคะแต่สิ่งที่ทุกคนห้ามลืมนั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวนะคะว่า1เมตรนั้นเท่ากับ100เซนติเมตรไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะไม่ทราบเลยว่าตรงเนี้ยจะต้องหารด้วยอะไร ทีนี้วิธีการหารเราก็หารให้เรียบร้อยเนาะซึ่ง60เนี่ยหารด้วย100นั้นก็จะเท่ากับ 0.6 เมตร เราก็นำ2เมตร รวมกับ 0.6 เมตรก็จะมีค่าเป็น 2.6 เมตรนั่นเองนะคะเราก็ตอบตรงนี้เนาะ คือ 2.6 เมตร ต่อมาข้อที่ 2 กิฟสูง154เซนติเมตรคิดเป็นกี่เมตร ข้อนี้แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนหน่วยย่อยคือ154เซนติเมตร ไปเป็นหน่วยใหญ่นะคะก็คือหน่วยเมตรเนาะ และจากความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรดังนั้นข้อนี้วิธีการเปลี่ยนเราก็ต้องนำ154หารด้วย100ซึ่ง154นั้นหารด้วย100ได้คำตอบเท่ากับ 1.54 เมตรข้อนี้ไม่ยากเลยเนาะหารทีเดียวจบไม่ต้องนำมารวมกันเหมือนข้อ1นะ เราก็เขียนตอบเท่ากับ 1.54 เมตร ต่อมาข้อที่ 3 เข็มหมุดยาว 37 มิลลิเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร ข้อนี้หน่วยย่อยก็คือ 37 มม. นะคะ ก็คือมิลลิเมตรเนาะ เปลี่ยนให้เป็นหน่วยใหญ่ก็คือหน่วย เท่าไหร่ไม่รู้ต้องเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตร วิธีการก็คือนำไปหารเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนจากหน่วยย่อยไปใหญ่นะ จะหารด้วยอะไรนั้นเราก็ต้องนึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวของเซนติเมตรกับมิลลิเมตร ซึ่ง 1 เซนติเมตรนั้นเท่ากับ 10 มิลลิเมตร ดังนั้นเราก็จะนำ 37 มิลลิเมตรนั้นหารด้วย 10 จะมีค่าเท่ากับ 3.7 เซนติเมตร ข้อนี้เราก็จะได้คำตอบเนาะเท่ากับ 3.7 เซนติเมตร ต่อมาข้อที่ 4 ถ้ำวังพระแดงตั้งอยู่ในอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก เป็นถ้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีความยาว 13,761 เมตร ถ้ำวังพระแดงยาวกี่กิโลเมตร ข้อนี้เปลี่ยนจากหน่วยย่อยก็คือ 13,761 เมตร ให้เป็นหน่วยใหญ่คือหน่วยกิโลเมตร และจากความสัมพันธ์ระหว่างความยาวเนาะของเมตรกับกิโลเมตรนั้น 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร ดังนั้นข้อนี้เราก็จะนำ 13,761 นั้นมาหารด้วย 1,000 ก็จะได้หน่วยความยาวที่เป็นกิโลเมตรมานะคะ เท่ากับ 13.761 กิโลเมตร เราก็ตอบได้เลยเนาะ เท่ากับ 13.761 กิโลเมตร ต่อมาข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย ดอยอินทนนท์ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยมีความสูง 2,565 เมตร ดอยอินทนนท์สูงกี่กิโลเมตร ข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อที่ 4 เลยเนาะ เปลี่ยนจากหน่วยย่อยคือ 2,565 เมตร เป็นหน่วยใหญ่นะคะ ก็คือหน่วยกิโลเมตร จากความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาวของเมตรกับกิโลเมตรนะ 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร ดังนั้นข้อนี้วิธีการเปลี่ยนหน่วยเราก็จะนำ 2,565 เมตรนั้นมาหารด้วย 1,000 ก็จะได้หน่วยที่เป็นกิโลเมตรเท่ากับ 2.565 กิโลเมตร เราก็ตอบนะคะ 2.565 กิโลเมตร ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้า 107 นี้คุณครูเนี่ยก็คือเน้นวิธีการเปลี่ยนหน่วยนะคะ ส่วนวิธีการหาให้เป็นทศนิยมนั้นทุกคนลองย้อนกลับไปดูแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปอธิบายในวิธีการหารทศนิยมเนี่ยก็จะยิ่งนานเข้าไปอีกนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ